กวักมรกตด่างเหลืองนะครับ วันนี้เอามาแบ่งปันพี่น้องนะครับ กระถางนี้ผมเปิดราคาไว้ที่ 1,000 บาทนะครับ มีอยู่ 16 ใบ นะครับ มีอยู่ 16 ใบมี รากเต็มกระถางแล้วนะครับ เป็นไม้แยกหน่อออกมานะฮะแยกมาได้2 เดือนแล้วนะครับ นะฮะด่างสวยมากนะครับ ด่างทุกใบเลย นะฮะด่างจัดๆเลยด่างชมพูแบบนี้นะฮะที่ลำต้น นะครับ ดูใต้ฐานนะฮะ ดูใต้ฐานก็คือรากนี่เห็นไหมครับ มีราก วิ่งเต็มกระถางแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวรอหน่อ ใหม่โผล่ขึ้นมานะครับ น่าจะเร็วๆนี้นะครับ น่าจะเร็วๆนี้ นะฮะก็เปิดแบ่งปันพี่น้องนะครับ 1,000 บาทนะฮะ ส่วนท่านใดอยากได้นะครับ ก็ ทักหรือโทรมาได้เลยนะครับ 088-7894956 นะครับ จะส่งให้ฟรีทั่วประเทศนะครับ นะฮะบุรีรัมย์ในเมืองนัดรับได้นะครับ นะฮะกวักมรกตด่างเหลืองสวยมากนะครับ นี่เลยนะฮะด่างชมพู นะครับ อย่างนี้นะฮะ สวยๆนะครับ ขอบคุณครับ